พีคเผยเหตุเลิกต๊อด สุดท้ายเรื่องพลิก ต้องบอกเลยว่าเป็นปีทองของพีคพัสยาจริงๆ เพราะมาแรงทางด้านการแสดงและแนวใหม่อย่างการเป็นนักร้อง แต่ทว่าล่าสุดพีคได้มีโอกาสมาเปิดใจถึงเรื่องราวชีวิตความรักของเธอกับแฟนหนุ่มเศรษฐีต๊อดสินะ อุ่นธรพันธ์ที่ก่อนหน้านี้ ให้สัมภาษณ์ไว้ว่าเขาน่ารักเหมือนเดิมเลยค่ะ หนูไม่ค่อยแน่ใจว่ากี่ปีมาก แต่ค่อนข้างนาน รักมากค่ะ แล้วที่ห่างหายกันไปช่วงหนึ่งคือรักๆเลิกๆกันบ่อยมาก ตอนนั้นคบกันเรายังไม่ได้ลงรายละเอียดขนาดนั้น หนูก็ไม่รู้จริงๆว่าเขาดีขนาดนี้ วิถีชีวิตไม่ได้เหมือนกันมาก หนูรู้สึกว่าเขาเป็นแบบนี้ไม่อยากไปเปลี่ยนความเป็นตัวเองของเขา แต่เราก็ไม่ได้ฟังเขาว่าเขาอยากจะปรับเปลี่ยนตัวเองเพื่อเราอยู่แล้ว หนูไม่อยากไปปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตของเขา เลยตัดสินใจว่าไม่ดีกว่า หนูก็ไปทางของหนู เขาก็ไปทางของเขา ตอนนั้นหนูรู้สึกว่าตัดสินใจแล้วก็เดินหน้าต่อ หนูก็ต้องเข้มแข็ง ถ้าเขามาง้อก็ใจอ่อน ก็เหมือนเล่นใหญ่ หนูก็เลยปิดกั้นเขาทุกทาง สุดท้ายเขามาง้อยังไงใจอ่อน เขาน่ารักมากๆ ขอบคุณเขามากๆ พอหลังๆเกือบเดือน เขาก็ส่งข้อความมาใน ไอ จี ไม่รู้ว่าเราจะได้อ่านข้อความเขาหรือเปล่า ขอบอกตรงนี้เลยแล้วกันว่า คิดถึงจนทนไม่ไหวแล้ว ตอนนั้นหนูก็ยังใจแข็งอยู่ เราก็บอกค่ะ ดื่มน้ำเยอะๆนะคะ เราก็คิดถึง แต่เราก็เป็นห่วงเขา เราก็ไม่รู้ว่าจะยังไง เป็นการเลี่ยงไปด้วย หลังจากนั้นก็ได้คุยกัน คุยใน ไอ จี ยังมีฟอร์มอยู่ คุยไปเกือบอาทิตย์นึง ก็บอกว่าขอทบทวนดูหน่อยแล้วกันค่ะ ส่วนเรื่องการแต่งงาน และความรักตลอด เจ็ด ปีที่ผ่านมา หลายคนก็มองไปถึงการที่คบกันมาถึง เจ็ด ปีแล้ว ต้องมีเหตุแยกทางกัน พีคก็เผยว่าไม่ได้กังวลเรื่องนั้นแต่อย่างใด คิดแค่ว่าทำให้มีความสุขไปในทุกวัน มันน่าจะอยู่ที่เราเดินไปถึงด้วยกัน ก่อนหน้าที่เพิ่งมาคบกันตอนนั้น เขาบอกรอพี่นิดนึงนะ เหมือนทุกคนก็อยากจะสร้างเนื้อสร้างตัวของตัวเอง เราก็บอกไม่รีบ